สวัสดีค่ะว่าที่ Top Sales ทุกคนนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะพัฒนาทักษะการขายของตัวเอง ให้ไปขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ ทุกคนจะต้องไม่พลาดที่จะพัฒนาทักษะนี้นะคะ นั่นก็คือทักษะเรื่องของการฟัง พี่ดวงจะเน้นย้ำเสมอค่ะว่า จริงๆคนที่ขายเก่งอะ ความลับคือเขาไม่ได้พูดเก่งนะ เขาฟังเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ดวงจะมาบอกเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ฟังเก่งนะคะ แล้วเวลาที่เราไปหาลูกค้าลองคิดภาพนะคะว่าเราจะกลายเป็นคนที่ลูกค้าเนี่ยคุยด้วยพูดกับเราเยอะ แล้วก็ให้ข้อมูลกับเรามากมายนะคะ เราจะกลายเป็นคนที่ลูกค้าให้ความเชื่อใจนะคะ ลองจินตนาการว่าเรากลายเป็นคนขายคนนั้นที่ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะรับสายนะคะ ลูกค้ารู้สึกว่าอยากที่จะมอบความไว้ใจนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอ่ยปากในการนำเสนอสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่โดนใจแล้วก็ตรงใจเขาที่สุด ซึ่งสิ่งต่างๆที่พี่ดวงพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เกิดจากทักษะทักษะเดียวนั่นก็คือการฟังนะคะ การฟังจริงๆแล้วมันมีเทคนิคอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำสั้นๆในวันนี้เราสามารถเอาเทคนิคที่พี่ดวงจะบอกในวันนี้ไปใช้ได้มีอยู่สามขั้นตอนนะคะ นั่นก็คือการทำ สาม อาร์ นะคะ R แรกนะคะ คือการทำ reflect นะคะ อ่า พี่ดวงโชว์ไตเติลให้นะคะ reflect relate แล้วก็ response นะคะ จำ สาม อาร์ นี้ไว้ติดตัวแล้วก็ไปฝึกได้ตลอดเวลากับทุกคนที่เราเจอนะคะ R ตัวแรกนะคะ ตัว R ตัวแรกนะคะ ก็คือการ reflect reflect ภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยว่าการสะท้อนนะคะ มันคือการสะท้อนกลับสิ่งที่คู่สนทนาของเราพูดออกมานะคะ ตัว R ตัวที่สองนะคะ คือการ relate คือการทำการเชื่อมโยงระหว่างประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเรา หรือว่ากับลูกค้าเรานะคะ ที่เราเคยเห็นมาสะท้อนกลับออกไป แล้วก็ relate กลับออกไปนะคะ ขั้นที่สาม คือการ response response เนี่ย หลังจากที่เราทำ reflect แล้ว แล้วก็ทำ relate แล้วเนี่ย response คือการที่เราบอกข้อเสนอแนะ หรือว่าบอกวิธีการแก้ให้กับลูกค้านะคะ หรือว่าคู่สนทนาของเรา ให้เขาได้ลองพิจารณาดูว่า เฮ้ย response แบบนี้ทางแก้แบบนี้มันน่าจะเหมาะกับเขาไหมนะคะ ลองยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ reflect นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าลูกค้าบอกกับเราว่าเขามีปัญหาในการที่พนักงานในช่วงโควิดเนี่ยลาออกกันไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำเทรนนิ่งหรือว่าไม่สามารถที่จะมีเวลามากพอในการที่จะไปเทรนคนใช้งานหรือว่าผู้ปฏิบัติการในโรงงานในการใช้งานอุปกรณ์ ไอ ที สักเครื่องหนึ่งแล้วกันเนาะ เวลาลูกค้าแชร์เรามาแบบนี้ปุ๊บ การที่ทำ reflect ในการสะท้อนกลับไปก็คือว่าเราจะต้อง reflect ในส่วนของความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าลูกค้าเขาน่าจะประสบอยู่กับการที่คนงานเขาออกไปเนี่ย แล้วเขาไม่สามารถที่จะ มีทั้งทรัพยากรเรื่องของเวลาแล้วก็คนที่มากพอในการจะมา train คนงานใหม่ๆ พนักงานใหม่ๆของเขานะคะ เพราะฉะนั้น reflect กลับไปก็จะเป็นการที่อาจจะบอกกับเขาว่า เรารู้สึกว่าโหลูกค้าน่าจะมีความเครียดระดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ น่าจะมีความกังวลระดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ในการที่จะต้องไหนจะต้องรับลูกค้า ไหนที่จะต้องรับพนักงานใหม่ ไหนจะต้องมาทำงานของตัวเอง แล้วก็ต้องมา train พนักงานของตัวเองอีก หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะมี manager ที่มาดูแลตรงส่วนนี้ แต่ก็เข้าใจได้ค่ะพี่ว่า manager เองก็งานล้นมือช่วงนี้ เข้าใจได้ว่าน่าจะเกิดความกังวลหลายๆอย่าง ความเครียดหลายๆอย่างใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะคือการ reflect reflect เรื่องของการสะท้อนอารมณ์ หรือแม้กระทั่ง reflect เพียงแค่คำพูดประโยคเดิมกลับไปนะคะ อย่างเช่น พี่ต้อง training พนักงานใหม่เองเหรอคะ ลักษณะเนี้ยค่ะ เป็นการ reflect แค่นั้นเองนะคะ โดยที่เราตีความ เราจะไม่ตีความอะไรลึกซึ้งไปกว่านั้นนะคะ reflect เป็นการเพียงแค่สะท้อนสิ่งที่ลูกค้าพูดออกไป ให้เขารู้สึกว่าเราได้รับฟังเขาจริงๆเนาะ แต่ถ้าจะให้ลึกขึ้นไปนะคะ เราต้องทำขั้นที่สอง นั่นก็คือทำขั้น relate คำว่า relate เนี่ย มันเป็นการที่เราทำให้คนที่แชร์ออกมาเนี่ยรู้สึกว่าเรามีความเข้าใจจริงๆ ก่อนที่เราจะเข้าใจได้เนี่ย มันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรคะ คือหนึ่ง เราจะต้องประสบมันกับตัวเองถูกไหม และหรือว่าสอง เราเห็นคนที่เคยประสบมาแบบที่เขาเคยเจอเป็นสถานการณ์เดียวกันเลย เป็นการทำการเชื่อมโยงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น relate ตัวที่สองเนี่ย เราอาจจะบอกได้ว่าเราเคยมีลูกค้าหรือว่าช่วงนี้ลูกค้าทุกคนหลายๆคนนะคะ ก็ประสบแบบนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมา เข้าใจพี่เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าของดวงเองในบริษัทอื่นๆเนี่ย เขาก็ประสบเหมือนกัน เพราะว่าพอโควิดปุ๊บ พนักงานลาออกกลับไปอยู่ต่างจังหวัด เขาเองก็ต้องมีหน้าที่ลูกค้าดวงก็เหมือนกันค่ะ ก็ต้องไปจ้างพนักงานมาใหม่ แล้วก็เทรนนิ่งไม่ได้แบบพี่เลย เข้าใจเลยค่ะ ลักษณะเนี้ยคือการหาจุดเชื่อมโยงจุด relate ว่า เฮ้ย คุณไม่ใช่ว่ามโนว่าแบบเข้าใจ เข้าใจแบบมโนนะ เฮ้ย เราเห็นมาจริงๆ หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง ตัวของพี่ดวงเอง พนักงานลาออก หรือเป็นพนักงานที่ต้องหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ย เราก็ประสบกัน ประสบเจอกันอยู่แล้วเนี่ย เราก็บอกลูกค้าได้นะคะ พอผ่านขั้นที่สองไปแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย เรากำลังคุยกับคนที่เข้าใจเรื่องที่เรากำลังประสบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มเปิดใจฟังเรามากขึ้น ขั้นที่สาม response ง่ายๆเลยค่ะ เราให้คำแนะนำอะไรเขาไป หรือเราอาจจะบอกเขาว่าลองทำแบบนี้ไหมพี่ เราลองใช้วิธีการจ้าง outsource มา training ไหม หรือว่าถ้าเราอยากจะขายของหรือว่าแนะแนะนำ response ในส่วนของสิ่งที่เราทำเลยนะคะ เราอาจจะบอกว่าในส่วนของตัว product ที่ดวงทำเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถ้า ที่มีการรับพนักงานใหม่หรือต้อง training พนักงานใหม่ๆเนี่ยเราสามารถจัดทีม training จาก engineer ของเราเนี่ยเข้ามา train ให้ได้เลยนะคะไม่จำกัดจำนวนครั้ง นี่ก็คือการ response ที่เกิดจากกระบวนการ reflect relate และ response เนี่ยมันก็จะมีพลังมากขึ้นนะคะและนี่คือเทคนิคง่ายๆนะคะสามขั้นตอนมีอะไรบ้างลองทวนนิดนึงนะคะ เทคนิคแรกไม่ใช่เทคนิคแรกสิขั้นตอนแรกนะคะคือการทำ reflect เป็นการสะท้อนกลับโดยการพูดทวนเป็นการสะท้อนกลับโดยการพูดสิ่งที่ลูกค้าน่าจะรู้สึกนะคะเป็นการ reflect สะท้อนกระจกกลับไปอะว่าเขาน่าจะรู้สึกยังไงหรือว่าการทวนกลับไปเป็นคำพูดง่ายๆประโยคเดิมของลูกค้าก็ได้นะคะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเราฟังในขั้นแรกขั้นที่สองคือการ relate นะคะ relate คือการพยายามหาจุดเชื่อมโยงที่ทำให้ลูกค้าเชื่อเราว่าเฮ้ยเราเข้าใจเขาจริงๆไม่ได้มโน มาจากการที่เราไปเห็นลูกค้าท่านอื่นๆมา และมาจากประสบการณ์ตัวเราที่เฮ้ยเราก็ประสบเจอจากประสบการณ์เราเองเลยค่ะพี่นะคะนี่ก็คือขั้นที่สองหลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำในขั้นที่สามคือการทำ response นะคะซึ่ง response เนี่ยจริงๆเราสามารถที่จะยังไม่ทำเลยก็ได้นะเราอาจจะไปคุยเรื่อยๆ reflect relate ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเก็บรวบรวมปัญหาที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นปัญหาที่เขากังวลจริงๆแล้วค่อยมาทำ response ในขั้นสุดท้ายแค่นี้ค่ะกระบวนแค่นี้ค่ะคือกระบวนการขายแล้วจริงๆนะคะเป็นกระบวนการขายที่ง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะแต่ส่วนใหญ่เซลล์ทั่วไปทำยังไงคะ ฟังแล้วก็ response เลยนะคะนี่คือการทำแบบที่เรายังไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณได้ฟังจริงๆเพราะฉะนั้นหลายๆคนจึงประสบปัญหาว่าพูดอะไรออกไปลูกค้าก็ปฏิเสธหมดเพราะว่าไม่ได้ทำขั้นตอนเหล่านี้นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นลองไปฝึกเทคนิค สามอันนี้ดู reflect relate response กับคนที่บ้านก่อน กับคนที่เราคุยด้วยในทุกๆวันก่อนไม่ต้องไปฝึกกับลูกค้าเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำกระบวนการสามขั้นตอนนี้ได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยเขาจะรู้สึกว่าการที่เราเอ่ยปากพูดอะไรออกมาเนี่ยมัน based on มันมาจากสิ่งที่เราได้ฟังจริงๆสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมสิ่งที่เรามีประสบการณ์มาจริงๆเพราะฉะนั้นคุณพูดออกมามันจะมีความน่าเชื่อถือขึ้นนะคะลองไปฝึกดูนะคะพี่เชื่อว่ามันจะทำให้คนที่คุยกับเราไม่ว่าจะเป็นลูกค้าครอบครัวเราเพื่อนเรานะคะอย่างน้อยรู้สึกว่าเราอ่ะฟังเก่งขึ้นแล้วก็สิ่งที่ออกจากปากเราเนี่ยมันน่าฟังขึ้นมันไม่ได้มาจากการที่เราจะ force แต่สินค้า force แต่ solution ให้กับผู้ฟังนะคะแต่มันมาจากสิ่งที่เราฟังจากใจฟังอย่างตั้งใจใครๆก็อยากที่จะคุยกับเรานั่นเองนะคะงั้นลองไปฝึกดูนะคะแล้วพบกันใหม่กับพี่ดวงใน อี พี หน้านะคะยังไงติดตามพี่ดวงได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะคะแล้วก็จะมีสาระดีๆเทคนิคแบบนี้มาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะคะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ